สวัสดีครับทุกคน ผมฮานครับ วันนี้ผมก็จะมา
รีวิว
ฮึบเออ อีโอ้โหกระเด็นเลย ไปเลยแมลงของฉัน โอ้โห ระเบิดเลยทีเดียว โอเคครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมารีวิวโจโกะกันนะครับทุกคน ไอไอหัวภูเขาไฟอะนั่นแหละ เป็นปีศาจระดับพิเศษที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนไว้ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง เทพแค่ไหนโจโกะไอหัวภูเขาไฟ Let's go อ่าฮะ
น่า ฉันชนะแน่นอน
นี่คือโจโกะเวอร์ชั่นที่ยังไม่เทพนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูการโจมตีปกติของมันกันว่าเป็นยังไง หนึ่ง สอง สาม สี่ จะเป็นการโจมตีถึงสี่ครั้งนะครับทุกคน และการโจมตีนั้นจะมีไฟออกมาด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้โหโคตรเท่เลย เออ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 
ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้ว ตายแล้ว
เอ้ย โอ้ยเฟี้ยวจริงๆ กด Q แล้วพุ่ง
ตายแล้ว
นี
อะไรขอ่งมันวะ
กดกระโดดแล้วกด Q เออนี่ ก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูการโจมตีแบบใช้ skill กันนะครับทุกคนว่าเป็นยังไง หนึ่ง สอง สาม สี่ skill โจโกะ skill แรกนะครับทุกคน skill ที่หนึ่งเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง ให้เราอยู่ในระยะที่แบบว่าใกล้ๆศัตรูหน่อยนะครับทุกคน แต่ว่าไม่ต้องใกล้มากก็ได้ เพราะว่ามันคือ skill ในการโจมตีระยะไกล ดูนะ skill ที่หนึ่ง <laughs> มันจะเป็นการปล่อยเหมือนแมลงออกมานะครับทุกคน เป็นแมลงระเบิดออกมา แล้วมันจะบินไปหาศัตรูแล้วก็ระเบิดใส่ skill ที่หนึ่ง โอ้ทุกคน มันสามารถออกมาได้ถึงสามตัวเลยนะครับทุกคน เพอเพออาจจะมากกว่านั้น อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เอ ถือว่าเป็น skill ที่เกรียนอยู่นะครับทุกคน skill ต่อไป skill ที่สองเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง ให้เราอยู่ในระยะที่แบบว่าไม่ต้องใกล้มากนะครับทุกคน อ่ะประมาณนี้ ดูนะทุกคนดูนะ ฮึบ อ้าว นี่ โอ้โหมันจะเป็นการพุ่งไปหาศัตรูแล้วก็จับศัตรูแล้วก็ระเบิดเลย ฮึบ อี โอ้โห โอ้และศัตรูก็จะกระเด็นนะครับทุกคน ถือเป็น skill ที่เท่มากครับทุกคน skill นี้ ยา อี skill ต่อไป skill ที่สามเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง skill นี้เป็น skill ที่ผมชอบมากครับทุกคน ดูนะ ให้เราอยู่ห่างศัตรูหน่อยนะครับทุกคน ไม่ต้องใกล้มาก อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้ ดูนะ ฮึบ อี โห skill เท่ว่ะ มันจะเป็นการกระโดดไปหาศัตรูนะครับทุกคน พอกระโดดใส่ศัตรูปั๊บเนี่ย มันก็จะระเบิดนะครับทุกคน ทำ damage เป็นวงกว้างเลย ดูดูฮึบ โอ้โหเท่ว่ะยะ skill ต่อไป skill ที่สี่มาดูกันว่าเป็นยังไง <laughs> skill ที่สี่เป็นการโจมตีระยะไกลนะครับทุกคน ดูนะ ถ้าเราอยู่ประมาณนี้ก็ได้ อ่ะประมาณนี้ ดูนะ ฮึบ นี่ เป็นการปล่อยเพลิงนะครับทุกคน โจมตีระยะไกล ดูเหมือนว่ามันจะเป็นการโจมตีแบบว่าสามแฉกเลยนะครับทุกคน ดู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 ฮึบ นี่ เห็นป่ะ มันจะเป็น มันจะไปซ้าย กลาง และขวา อย่างเงี้ย เนี่ย เออ ถ้าโจมตีระยะไกลว่าไปอย่าง อี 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 โอเคครับทุกคน ตอนนี้หลอดสีฟ้าผมตอนนี้มันเต็มแล้วนะครับทุกคน ถ้าผมกด G ปั๊บเนี่ย ผมจะเข้าสู่โหมดเทพทันทีเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าโจโกะในร่างเทพจะเป็นยังไง กด G เลยนะครับทุกคน ฮึบ โอ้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 เป็นการระเบิดพลังออกมานะครับทุกคน skill ที่หนึ่งเป็นยังไง ฮึบ อะไรอะโอ้ทุกคน skill ที่หนึ่งเป็นการปล่อยอุกกาบาตออกมานะครับทุกคน skill ที่หนึ่งอะ skill สอง skill สองฮึบอ๋อเมื่อเราเหยียบเท้าปั๊บเนี่ยมันจะเป็นการระเบิดนะครับทุกคนระเบิดศัตรูรอบรอบตัวอ่ะ rain ฝน skill สามฮึบอู้โอ้โห skill สี่กลางอาณาเขตกลางอาณาเขตฝาโลงภูผาเหล็กโอ้โหโอ้ทุกคนเออเมื่อศัตรูอยู่ในนี้โหทุกคนดูมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนอาณาเขตน่ะและศัตรูก็จะเลือดลดด้วยนะครับทุกคนเมื่ออยู่ในอาณาเขตเราเพราะว่ามันโดนไฟนั่นแหละโอเคหายแล้วโอเคครับทุกคนการรีวิวโจโกะก็มีเพียงแค่นี้นะครับทุกคนถ้าหากผมรีวิวผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนสามารถบอกและติใต้คอมเมนต์ได้เลยว่าเป็นยังไงและก็สามารถบอกใต้คอมเมนต์ว่าเออโจโกะเนี่ยมันมีอะไรมากกว่านี้ประมาณนี้ขอบคุณครับผมที่รับชมบ๊ายบายเฮ้ฮึบอ้าวกันอีบ๊ายบาย